เนี่ยครับรถที่เรามา ค่อนข้างนั่งสบายนะ
ไปมาอุ่นนะ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปลุยกันก่อนนะครับ ก็คือเราจะไปจ่ายตังค์ก่อนครับ เราเดินทางได้ เราไปชมโลกใต้ทะเลครับ
เนี่ยน้ำใส่ไหม
ที่สะพานอันนี้มันคือสะพานอะไรครับ
สะพานไม้ผูก
อ๋อตรงเลย โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายจุดนะครับ เราจะไปลงน้ำลึกอีกหน่อยนึง จะไปดูปลาเดโมครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเอลุยแรงนะเพื่อนๆนะวันนี้ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมจะพา น้องๆนะครับ ไปดำน้ำนะครับ ไปดูโลกใต้น้ำกันนะครับ โอเค เราเอาเดินทางกันครับไป
มารีบไปเถอะ
มีที่ตกปลา มีที่ดำน้ำ มีที่พัก ติดต่อพี่ดำน้ำชื่ออะไรชื่อดำน้ำ เนี่ยครับรถที่เรามา ค่อนข้างนั่งสบายนะ
ไปมาอุ่นนะ
ไปถึงที่ใหม่แล้วครับ ไปถึงที่ใหม่แล้ว ดูวิวครับ ดูวิว
น่าจะไม่ใช่ตื้นนะ
โอเค
ครับ เฮ้ย
เหยียบได้เลยใช่ไหมครับคุณพี่ ถ้าผมเหยียบแล้วเรือแยก
แยกอะไร ก็หมดเลยครับพี่ก็หมด
โอ้ว้าว
มาเดี๋ยวแล้วโหดนะครับ
หลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย
อย่างเยอะเลยโยนไปได้ไง ครับ อันนี้เราไปอีกประมาณกี่กิโลพี่ อีกไกลไหม ล่ะ ประมาณกี่นาทีครับ
อันนี้ไปห้างไหนก่อนนะคะ
นี่เดี๋ยวแวะจ่ายตังค์
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเราไปไม่เต็มนะ เราไปเรากลับไวนะ
อ๋อเราไปแวะจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม
ได้พี่เดี๋ยวผมพาไปถ่ายปลาเสร็จแล้วกลับแล้ว
โอเคครับ
เขาจะมีดำน้ำลึกไปแป๊บเดียว
ใช่ครับมันจะมีน้ำตื้นน้ำลึกน้ำลึกจะเป็นจุดท้ายครับ
น้ำลึกประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณ3 เมตร 4 เมตรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ไม่หนีจากนี้เท่าไหร่
นู่นเราไม่ใช่ไปหาที่เหรอ
จะลึกกว่านี้หน่อย
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปลุยกันก่อนนะครับ ก็คือเราจะไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ อ้าวแล้วไม่นั่งนี่กันมาเหรอ
ได้
โอเคครับ ฮัลโหลบ๊ายบาย เราเดินทางได้ เราไปชมโลกใต้ทะเลครับ โอ้ยแรงว่ะ ลุยมาทำช้างครับ ถึงแล้วครับ
อันนี้เราแวะจ่ายตังค์
อ๋อแวะจ่ายตังค์
พี่เต็มเงินสดให้คนละ1,000 บาท 950 ไหม95
เนี่ยน้ำใส่ไหมดูดิ
อันนี้ลึกไหมนะ
พี่สะพานอันนี้มันคือสะพานอะไรครับ
สะพานไม้ผูก
อ๋อตรงเลย
ไม้มันเขา
ตรงเลย
เนี่ยดูน้ำดิใส่
เดินไม่ได้ครับทะลุ
อ๋อครับ
มันเป็นสะพานเกาะแรกครับพี่
อืม
อันนี้จะชื่อว่าเกาะแรกครับส่วนด้านนู้นจะเป็นเกาะแม่ครับ
โห พี่คนนี้ทำงานดีว่ะ
อ่า
นั่งคนเดียวมันยุ่งกับใครกัน
เราจะไปดำน้ำจุดไหนครับ
เดี๋ยวเราจะไปเกาะจวงพี่
หลอดจัว
ทางนู้นใช่ไหม
ใช่ครับเราจะไปอีกประมาณ2 โลครับ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยว2 โลเจอกัน
เฮ้ย
ครับเรากำลังออกเดินทาง ต่อนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่เราถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เลยไป กันเลยกันเลยครับ
ตรงนี้มันมีร่มให้นั่งด้วยป่ะ
มันออกเร็วของเรา
แต่ที่นี่มันมีร่มให้นั่ง
เออ
อันนี้โดดได้เลยป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วนะครับเรากำลังจะไปดำ น้ำ
เดี๋ยวเกี้ยวเดียวเนี่ย
กำลังจะนอนเลย
อ๋อที่ดำๆนี่มันจะเป็นหินใช่ไหม
โขดปะการัง
อ๋อ อันนี้คือเราสามารถดำได้หมดเลยใช่ป่ะ
อ๋อเขาห้ามออกนอกพี่เพราะว่าเรือมันเยอะครับ
อ๋อแล้วใครดำตรงไหนอ่ะ
ข้างเรือครับ
อ๋อข้างเรือ
บริเวณหัวเรือ เพราะว่าเขาดูแลไม่ไหวพี่บางลำเขามาเกือบ20 คนอย่างเงี้ย
มาเยอะอย่างเงี้ย
แล้วลูกน้อง3 คนดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
ว่ายออก
พอมานี่ไม่อยากไปชะอำแล้ว
บางคนก็ใส่แว่นดำขับเรือกัน
อ๋อ
เขามองไม่เห็นหรอกพี่ มันเกิดอุบัติเหตุมาไม่คุ้มเสีย
ใส่ได้เลยวะ
ป้ามันต้องใส่แล้วใส่อันนี้ต้องใส่เลย
ล้างน้ำก่อนนะ
ใส่หน้ากากเหมือนกันอันนี้ดิ
ไม่ให้ทอดใส่ไปอย่างนั้นแหละ
โอ้
อุ้ย
ไม่มันไม่อยู่เหมือนทิชชู่กระดาษ มันลื่นกว่าทิชชู่ทิชชู่เหนียวกว่า
อุ้ยปลาเต็มเลย
ลายเขาก็
เฮ้ยดูหู
ครอบจมูก หน้ากากครอบจมูกเอาลงมา เออ ไม่ต้องอมมึงจะอมทำไม
ไงล่ะพี่เนี่ย
อะไร
พี่ เจ๊
อ่ะ โอเคแล้วเพื่อนเราจะดูปลาเลยดีกว่า
ไม่ใช้ยังไงวะ
เวลาลอยตัวนะคาบปากได้แล้วนอนกลางแขนกลางขาเลยพี่จะลอยเลย
อ๋อ
ไม่ต้องเกรงร่างกายปล่อยตัวตามสบาย
นอนเลย
เอามือ
เอายัง
แกงลูกตูดอะ
อันนี้เราจะทำยังไงให้ปลาเข้ามาหาเราเยอะ
อ๋อ ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม
แค่บีบให้มันเป็นฝุ่น
ไปเถอะ อืมดีอ่ะสวยไปทำน้ำปลา
อะไร
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเค็มที่ไหน เป็นไงเพื่อนๆเห็นภาพใต้น้ำไหมครับ สวยมาก แค่ดับหรือ
ดาบเข้า อย่างนี้อยู่ที่โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายจุดนะครับเราจะไปลงน้ำลึกอีกหน่อยนึงจะไปดูปลาเดโมครับไป แล้วเราจะไปดูครับว่าปลานีโมเนี่ยมันจะมีสีสันสวยงามขนาดไหน ไปครับ โอเคครับเราถึงที่หมายแล้วนะเราจะไปดูปลานีโม่นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเป็นดับแรกที่ไปเลย โอ้โหโยกดีว่ะ เราจะดำตรงช่วงไหนนะพี่นะ
เนี่ยพี่ก้มดู
แล้วผมต้องไปลึกไหม
พี่ลองก้มดูว่าลึกไหม
ตั้งหลักก่อน ไอ ปลาเดโมคือตัวสีใช่ป่ะ
สีส้มเนี่ยพี่ส้มขาวเนี่ย
ส้มขาวใช่ป่ะ
สองตัวเนี่ย
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมต้องยังไงเลย
เดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามพี่ปล่อยเสื้อชีพแล้วไม่กั้นหายใจนะไม่ต้องว่ายพี่จะไม่เหนื่อย
อ่ะ ไม่ต้องว่ายใช่ป่ะ
คือผมกดลงไปพี่รอโพสท่าเลยพี่กดไลค์สองนิ้วชี้ปลาแบมือให้ปลาคือหัวใจเปลี่ยนท่าเยอะ
อ๋อ
พี่ชี้ก่อนก็ได้ชี้สองมือเสร็จแล้วพี่กดไลค์
อ่ะ
แบมือแค่นี้ ขอสักสามสี่ท่าต่อรอบพี่ก็จะเสร็จไว
อ่ะ โอเคปล่อยได้เลยไหม
อย่าเพิ่งแต่กล้องยังไม่มาเลย
เอาละ
ครบยังพี่ เห็นแล้ว โอเค เปิดกล้องพี่เขาอ่ะ ไปอีกทีได้ไหม การทำงานเมื่อกล้องอยู่บนหัว
เรียบร้อยครับ
น้ำร้อน
โอเคครับเพื่อนๆเราขึ้นมาแล้วนะเราไปดูครับ เจ้าปลานีโม่นะอยู่ น้ำทะเลลึกประมาณ3 เมตรถึง4 เมตรนะครับ
อ่านต่อ
โอเคตอนนี้เราก็จบภารกิจ แห่ง
เฮ้ยทำไมน้าไม่ enjoy สักคนเลยอะ
โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นฝั่งนะเพราะว่าเราก็ลงมานานแล้วครับโอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับภารกิจเราที่ว่า วันหยุดพักผ่อนครับเราไปดำน้ำดูปลา เสือและปลานีโม่ หรือว่า สำเร็จครับแล้วใต้ท้องทะเลสวยมากๆครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเอลุยแหลกด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนอยู่ครับบ๊าย